บทที่ 38 และยังไม่ทันที่แสนสวงจะพูดว่าอะไร ปัญญาก็พูดต่อไปเป็นการบอกกล่าวให้รู้ถึงสาเหตุที่เธอมาบุษราคัม ที่ดิฉันมาบุษราคัมไม่ได้โทรมาเรียนให้คุณใหญ่ทราบแล้วค่ะ ว่าจะให้ดิฉันนำอัลบั้มของท่านรัฐมนตรีโยธามาคืน ไม่ทราบว่าจะสะดวกหรือเปล่า เมื่อคุณใหญ่บอกว่าสะดวกให้มาเถิด ดิฉันจึงได้มา เมื่อมาแล้วจะฝากลุงจรให้ลุงจรนำไปให้ท่าน ลุงจรบอกว่าไม่เหมาะ ดิฉันควรมอบให้คุณใหญ่หรือคุณหญิงเอง ดิฉันจึงต้องรอจนกว่าคุณมาลาตีเธอจะกลับไป เพราะดิฉันไม่ชอบให้ใครมามองหรือมาพูดอะไรดูถูกดิฉัน ถึงจะเกรงใจคุณหญิง คุณใหญ่และอาจารย์ ดิฉันก็คงอดตอบโต้ไม่ได้ แสนสวงยิ้ม อารมณ์ที่หมองมัว เพราะคนรักดูเหมือนจะเลือนหายไป ดังนั้นเขาจึงเย้าถามปัญญายิ้มยิ้ม เหนื่อยไหม เด็กสาวหน้าคว่ำเกือบจะค้อนแต่เขา เกือบจะค้อนเขาแต่ไม่ค้อน ไม่เหนื่อยค่ะ เคยยืนพูดหน้าชันมากกว่านี้ นานกว่านี้มากนัก เน้นเสียงตอบอย่างเคืองๆ เมื่อแสนสวงถามเธอเป็นการตำหนิว่าเธอพูดมาก อย่างนั้นก็คงไม่พ้นเอนะสิ ถามยิ้มยิ้มเยาๆ แต่ปัญญาเข้าใจว่าเป็นเยาะ อาจารย์เข้าใจถูกค่ะ เพราะอาจารย์ที่ให้คะแนนท่านมีความยุติธรรมไม่อคติ มีอาจารย์อื่นที่อคติด้วยหรือ ถามเสียงปนหัวเราะ นายจรถลายดูความเรียบร้อยต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าอยู่แถวนั้น อดแปลกใจขึ้นมาอีกไม่ได้ ที่คุณเล็กไม่มีท่าทีว่าขุ่นเคืองอะไรปัญญา แม้ดูเหมือนเธอจะพยายามพูดกระทบเขา ก็ต้องมีบ้างล่ะค่ะ งั้นแสดงว่าเราเป็นเด็กที่มองคนในแง่ร้ายเหมือนกัน คงจะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่ากระมังคะ เพราะดิฉันถูกคนมองในแง่ร้ายอยู่เสมอ ขอโทษค่ะ คุณหญิงกับคุณใหญ่ท่านอยู่ที่ไหน ไม่ทราบ ดิฉันจะนำอัลบั้มไปมอบให้ท่าน เพื่อคืนท่านรัฐมนตรีค่ะ เปลี่ยนเรื่องใหม่ ไม่อยากเสียเวลาตอบโต้กับแสนสวง ท่านอยู่ในห้องนั่งเล่น ขึ้นไปด้วยกันสิ แสนสวงเอ่ยชวน ปัญญาจำต้องเดินตามไปอย่างไม่สู้เต็มใจนัก โดยพยายามเดินรั้งท้ายให้ห่างจากเขามากๆ จนแสนสวงต้องหยุดหันมามองอย่างนึกขวางและขำรักคนกัน เดินนับก้าวอยู่หรือยังไง ว่างจากประตูถึงหน้าตึกว่ากี่ก้าว เอ๊ะ จะดวลกันหรือยังไง คงอายละสิที่รู้ว่าเราเห็นหนังสดที่แสดงกัน โธ่เอ้ย ใครเขาจะอยากดู บัดสีบัดเถลิง ทุเรศในตามหาทุเรศ หน้าไม่อาย ปัญญาขุนเคืองว่าเขาเป็นฉากๆอยู่ในใจ ส่วนปากพูดว่า ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องนับ เท่าที่ดิฉันเดินตามหลังอาจารย์เป็นการแสดงความเคารพไม่ต้องการทำในสิ่งที่ไม่สมควรให้ใครมาตำหนิได้ แสนสวงหัวเราะอย่างขบขัน คนโปรดของคุณหญิงมารดากับพี่สาวคนโตของเขา ช่างเจรจาฉลาดตอบโต้อย่างนี้นี่เล่าคุณแม่กับพี่ใหญ่ถึงได้เอ็นดูนักพร้อมกันก็พูดว่า เมื่อกี้ฉันยังไม่ได้ต่อว่าเรา เรื่องอะไรคะ ถามอย่างงงๆอย่างแท้จริงไม่ได้เสแสร้ง เรื่องที่เรียกฮันนี่ว่าว่าที่ภรรยาของฉัน เน้นเสียงตอบ ดิฉันเรียกว่าว่าที่ภรรยาผิดด้วยเหรอคะถ้าภรรยาเฉยๆสิคะผิด รู้ได้ยังไงว่าฮันนี่จะเป็นภรรยาของฉัน ขอโทษค่ะใครๆก็ทราบกันทั้งนั้นว่าอาจารย์กับคุณฮันนี่รักกันคนรักกันส่วนมากก็ต้องแต่งงานกันเท่าที่ดิฉันทราบ รู้สึกว่าช่างรู้เรื่องนี้ดีนักนะ ว่าให้อย่างหงุดหงิดโดยไม่รู้ตัว เกี่ยวกับเรื่องนี้เด็กๆก็ทราบค่ะดิฉันกับป้างทราบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าหากพ่อกับแม่ไม่รักกันก็คงไม่แต่งงานกัน รู้อย่างเด็กๆนะสิ การที่คนเราจะแต่งงานกันจะต้องมีส่วนประกอบอีกหลายอย่างไม่ใช่เฉพาะความรักเท่านั้น ปัญญาฉุนกึกที่แสนสวงชอบว่าเธอเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาซึ่งเธอคิดว่าเขาดูถูกความคิดความอ่านของเธอจึงประชดและเหน็บแนมเขาด้วยการเน้นเสียงคำว่าตำหนิ ก็คงจะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าล่ะค่ะเพราะถ้าทราบมากเกินไปทั้งที่อยู่ในวัยเรียนก็อาจถูกตำหนิ ข้อสำคัญดิฉันสนใจเรื่องเรียนมากกว่าเรื่องอื่นไม่ต้องการให้ใครมานึกตำหนิได้ แสนสวงสะดุ้งเฮือกอยู่ในใจที่ปัญญาพูดราวกับรู้ว่าเขาเคยนึกตำหนิเธอเกี่ยวกับเรื่องเชิดชาย นับว่าเป็นการดีที่สนใจเรื่องเล่าเรียนมากกว่าเรื่องอื่น ในเมื่อวัยของเรายังอยู่ในวัยเรียน พูดอย่างเห็นด้วยว่าจะชมก็ไม่เชิง ปัญญาไม่พูดอะไรอีกอยากจะนำอัลบั้มไปคืนคุณหญิงหรือคุณใหญ่ให้เสร็จและจะได้ลากลับไม่อยากพูดอะไรกับแสนสวงอีกนอกจากอยากจะค่อนเขากับมาลาตีที่เธอได้เห็นให้สะใจ เสียดายที่ยังไม่ได้ไปสอนหนังสือไม่อย่างนั้นจะไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าได้เห็นอาจารย์แสนสวงสราวินแสดงหนังสดกับคุณนางเอกงิ้วคนสวย เมื่อแสนสวงเดินนำเข้าไปยังห้องนั่งเล่นปรากฏว่าคุณหญิงมารดากับพี่สาวคนโตของเขาอยู่กันพร้อมหน้าแสดงว่ารอการมาของปัญญา เด็กสาวเดินเข้าไปทรุดตัวลงกราบคุณหญิงกับคุณใหญ่ นั่งเสียข้างบนเถิด คุณหญิงชื่นหทัยบอกปัญญาด้วยน้ำเสียงที่บอกให้รู้ถึงความเมตตาเอ็นดูที่ท่านมี ทำให้แสนสวงอดยิ้มออกมาไม่ได้คุณหญิงเห็นเข้าจึงแอบคอลูกชายโดยไม่พูดว่ากระไร ในเมื่อมีปัญญาอยู่ด้วย แม่ให้โป้งนำอัลบั้มมาฝากคืนให้ท่านรัฐมนตรีโยธาเจ้าค่ะ พูดพร้อมกับค่อยๆวางถุงกระดาษสีน้ำตาลที่ใส่อัลบั้มไว้บนโต๊ะ แม่ปริมว่ายังไงบ้างล่ะเมื่อเห็นภาพของคุณพริม คุณใหญ่เรียบเคียงถามและยังไม่ทันที่ปัญญาจะตอบก็พูดต่อไปว่า แม่ปริมกับแม่ปรางแปลกใจไหมที่โป้งกับคุณพริมเหมือนกันมาก แม่กับป้าไม่แปลกใจหรอกค่ะแม่พูดว่าคุณพริมน่ะท่านงามเหมือนนางงามในวรรณคดีเหมือนภาพวาดจากจิตรกรฝีมือเอกส่วนโป้งเหมือนทโมนค่ะ บิดเบือนความจริงตามที่มารดาสั่ง ครั้นแล้วแสนสวงก็เกือบเผลอหัวเราะออกมาดังๆเมื่อได้ยินคุณหญิงมารดาพูดถึงนางปริมกับนางปรางเป็นเชิงตำหนิไกลๆแม่ปริมกับแม่ปรางก็พูดซะเหลือเกินโป้งไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกไม่ต้องไปน้อยใจ ถ้าเป็นในวันงานของฉันคงไม่มีใครๆเก็บเอาเจ้าพรามน้อยไปฝันถึงจนพยายามจะติดต่อให้ไปถ่ายแบบลงปกหนังสือเป็นนางแบบเป็นดาราหรอก ในการที่เราเป็นเด็กฉลาดเก่งไม่กลัวใครมันไม่ได้เรียกว่าทโมน รู้สึกว่าคุณแม่จะรักเอ็นดูยายตาโตน่าดูขนาดแม่กับป้าเขาว่าลูกหลานเขายังไม่พอใจ อย่างนี้นี่เล่าคะแนนของฮันนี่ถึงตกไปเรื่อยๆ คิดคำนึงอย่างขบขันอยู่ในใจไม่ได้ขุ่นเคืองอะไรปัญญานอกจากนึกกระดากเด็กเมื่อรู้ว่าเมื่อครู่นี้ปัญญาจะต้องแลเห็นกิริยาที่มาลาตีแสดงต่อเขา ผมขอดูภาพถ่ายของคุณพริมหน่อยได้ไหมครับแสนสวงพูดขึ้นลอยๆเป็นการขออนุญาตคุณหญิงมารดาและพี่สาว ดูสิอัลบั้มเล่มใหญ่น่ะ คุณใหญ่บอก คงเตรียมจะจับผิดละสิก็อย่างที่แม่บอกเมื่อไม่ยอมรับสักอย่างใครจะมาทำอะไรได้ คาดคะเนอยู่ในใจจากนั้นก็จัดแจงขยับกายเพื่ออำลาคุณหญิงกับคุณใหญ่กลับ โป้งต้องกราบลาเจ้าค่ะ อ้าวทำไมจะรีบกลับยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย คุณใหญ่ทวง โป้งจะต้องรีบกลับไปช่วยแม่บรรจุขนมใส่ถุงค่ะพรุ่งนี้ตอนสายลูกค้าเขาจะมารับ คุณใหญ่พยักหน้ารับรู้พลางถามว่า เห็นว่าใกล้จะสอบแล้วไม่ใช่หรือ ค่ะ พรุ่งนี้ก็หยุดดูหนังสือแล้ว อย่าลืมนะ ให้ได้เกรดดีๆ ปีหน้าปีโน้นจะส่งให้เรียนเอง บอกป้างด้วยว่าต้องเอ็นให้ติด คุณหญิงสั่งเสีย เจ้าค่ะ ขณะนั้นยังไม่ทันที่ปั้นหยาจะลากลับตามที่กล่าว แสนสวงก็พูดขึ้นว่า นี่ใช่ไหมครับ ภาพของคุณย่าพริมของคุณลุงโยธา พร้อมกันก็ยื่นภาพให้พี่สาวดู ใช่จ้ะ แสนสวงมองภาพของคุณพริมสลับกับมองปั้นหยา แปลกนะครับ ที่ท่านเหมือนกับโป้งมาก ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวดองเป็นอะไรกัน พูดจบก็หันไปยิ้มกับปั้นหยา เด็กสาวรับฟังเฉยโดยไม่ปริปากพูดอะไร ทั้งที่อ่านสายตาที่มองมายังเธอออกว่าเขาหมายถึงอะไร แต่เรื่องอะไรจะแสดงพิรุธให้เขาเห็น นั่นสิ พี่กับคุณแม่ก็ว่าแปลกมาก แต่แม่ปริมกับแม่ปรางบอกว่าไม่เห็นเหมือนกัน ปัญญายิ้มน้อยๆพลางพูดถึงตัวเองว่า โป้งเองก็พยายามส่องกระจกมองตัวเอง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเหมือนกับคุณพริมท่าน ต่อจากนี้เธอก็ลาคุณหญิง คุณใหญ่ ตลอดจนแสนสวงกลับ เล็กมีความเห็นว่ายังไงลูก คุณหญิงถามลูกชาย หลังจากที่เขาดูภาพต่างๆในอัลบั้มแล้ว ภาพคุณย่าพริมของคุณลุงโยธาทำให้ผมเชื่อ 100% ครับ ว่าพ่อของโป้งจะต้องเป็นคนคนเดียวกับที่คุณพายัพอารยัน ตอบอย่างมั่นใจ แม่กับพี่ใหญ่ของเล็กก็คิดเหมือนเล็ก เพราะฉะนั้นเพื่ออนาคตของโป้งกับป้าง แม่ว่าเราคงต้องหาโอกาสคุยกับนายอาจตามที่เคยพูดกันไว้ แม่พูดกับแม่ปรางอาจไม่ได้ผลเท่านายอาจก็ได้ ผมเห็นด้วยครับ พร้อมกันนี้ประมุขของบ้านบุษราคำก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ จนลูกชายตั้งตัวแทบไม่ทัน เป็นยังไงบ้าง รถไฟมาชนกันอย่างจัง ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ ในเมื่อคุณจาเป็นน้องสาวของเพื่อน หากฮันนี่จะคิดอะไรเลยเถิดเกินไป ผมก็ช่วยไม่ได้ พูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พี่รู้สึกว่าฮันนี่ของเล็กจะกลับเร็วกว่าปกติ อ๋อ แล้วพบกับยายโป้งหรือเปล่า เปล่าครับ ดีแล้วที่ไม่พบ เมื่อตอนแม่ปริมโทรมา ถามว่าสะดวกไหม จะให้โป้งเอาอัลบั้มมาคืน พี่ลืมไปว่าแฟนเล็กมา เลยบอกไปว่าสะดวก ให้โป้งมาเถอะ ถ้าคืนมามีเรื่องอีก แม่ปริมรู้เข้า ทีนี้เป็นไม่ยอมให้ลูกสาวมายุ่งเกี่ยวที่นี่แน่ คุณใหญ่พูดด้วยสีหน้าเย็นชากว่าปกติ ผมพูดกับฮันนี่รู้เรื่องแล้วนี่ครับ หากยังไม่เชื่อหาเรื่องกับเด็กอีก ก็คงจะต้องพูดกันอีกยาว แสนสวงบอกด้วยสีหน้าท่าทางจริงจัง เช่นเดียวกัน เนื่องจากเขารู้สึกเอื่อมระอากับนิสัยบางอย่างของมาลาตีที่ค่อยๆปรากฏออกมา พอแลเห็นปัญญาเดินมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม นายจรก็เดาว่าอารมณ์ของเธอเป็นปกติ ไม่ได้มีเรื่องขุ่นเคืองอะไรกับใคร คุณโป้งพบ คุณใหญ่กับคุณหญิงท่านหรือเปล่าครับ พบจ้ะ และทำไมกลับเร็วล่ะครับ การที่นายจรถามเช่นนี้ก็เพราะปกติแล้วเจ้านายของเขาจะชวนให้ปัญญาอยู่สนทนาด้วยนานๆ โป้งขออนุญาตท่านกลับ เพราะต้องไปช่วยแม่กับป้าบรรจุขนมใส่ถุง พรุ่งนี้เช้าลูกค้าที่สั่งไว้เขาจะมารับ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้โป้งต้องเริ่มดูหนังสือ อีกไม่เท่าไหร่ก็จะสอบแล้ว ถ้าได้เกรดไม่ดีจะถูกคนหัวเราะเยาะ นอกจากนี้โป้งยังไม่ต้องการให้คุณหญิง คุณใหญ่ รวมทั้งแม่ ป้า แล้วก็ลุงอาจผิดหวังในตัวโป้ง เพราะทุกคนตั้งความหวังในตัวโป้งไว้มาก แล้วก็ยังมีลุงจรรวมอยู่ด้วยอีกคนนะครับ นายจรบอก ขอบคุณลุงจรมากจ้ะ กล่าวขอบคุณเสียงใส ด้วยรู้ว่าผู้เกิดก่อนกล่าวจากความจริงใจ พูดถึงเรื่องนี้ ลุงว่าใครๆก็เอาใจช่วยคุณโป้งกันทั้งนั้น ไม่มีใครคอยหัวเราะเยาะหรอกครับ ลุงจรรู้ได้ยังไงว่าไม่มี ใบหน้าอ่อนเยาว์งดงาม เชิดขึ้นเล็กน้อยเมื่อถาม นายจรยิ้ม พอจะรู้ว่าปัญญาหมายถึงใคร และยังไม่ทันที่นายจรจะตอบ ปัญญาก็พูดต่อไปว่า เดี๋ยวโป้งเห็นจะต้องแวะไปที่ร้านขายยาหน้าปากซอย ซื้อยาล้างตาสักขวด ตาเป็นอะไรไปครับ นายจรพาซื่อถาม ทั้งบอกอย่างมีน้ำใจ คุณโป้งไม่ต้องไปซื้อหรอก รอเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะไปแบ่งมาให้ ตาคนอื่นไม่เป็นอะไรหรอก ตาโป้งน่ะสิ จะไปล้างเอาไว้ก่อน กลัวจะเป็นกุ้งยิง ยิ่งใกล้สอบด้วย ดีไม่ดีจะดูหนังสือไม่ถนัด ลุงจรไม่ต้องแบ่งให้โป้งหรอก ลุงจรเองก็ต้องล้างเหมือนกันแหละ อาจจะต้องล้างมากกว่าโป้งซะอีก ตอบแล้วก็หัวเราะชอบใจ พอนายจรนึกออกก็หัวเราะออกมาอย่างขบขัน โธ่ คุณโป้ง ไอ้ลุงก็หลงพาซื่อ โป้งว่าลุงต้องซื้อทั้งยาล้างตา ยาหยอดตาเตรียมไว้ เพราะจะต้องเห็นบ่อยๆ ก็ไม่บ่อยหรอกครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมา พูดตามตรง สงสัยว่าคงเผลอไปนึกว่าอยู่ที่เมืองนอก เพราะทำกันจนชิน ทำหน้าค้อนให้ ตอนเดินไปคุณเล็กพูดอะไรกับคุณโป้งเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าครับเพราะทราบว่าคุณโป้งแอบอยู่ นายจรเลียบเคียงถาม ไม่ได้พูดจ้ะถ้าขืนพูดเป็นเชิงว่าโป้งแอบดูแล้วก็ โป้งจะได้ย้อนให้ว่าโป้งไม่อยากดูนักหรอกทุเรศลูกตาแล้วก็จะแกล้งไปชี้แจงซ้ำต่อหน้าคุณหญิงกับคุณใหญ่ด้วยเรื่องแบบเนี้ยโป้งว่าคุณหญิงกับคุณใหญ่ท่านทราบเข้าจะต้องตำหนิแน่ๆ เด็กสาวเชิดหน้าบอกให้นายจรรู้ว่าหากแสนสวงซะ ว่าอะไรเธอเกี่ยวกับเรื่องเขากับมารตีเธอก็มีแผนตอบโต้เขา โป้งไปนะจ๊ะลุงจรต่อไปนี้ต้องระวังตัวรักษาตาให้ดีนะเดี๋ยวจะว่าโป้งไม่เตือน พูดจบก็เดินยิ้มกลับบ้านนายจรมองตามไปอย่างนึกขำปนเอ็นดูทั้งคิดไปถึงนายหนุ่มว่า คุณเล็กจะรู้บ้างหรือเปล่าเนาะว่าทำอะไรประเจิดประเจ้อให้เด็กเห็นถ้ารู้เข้าคงจะนึกกระดากคุณโป้งเหมือนกัน เย็นวันนั้นเมื่อแสนสวงลงมาเดินเล่นที่สวนหลังตึกและตรวจตาความเรียบร้อยของต้นไม้ต้นหญ้าบริเวณสนามพอเห็นนายจรเขาก็พยักหน้าเรียกนายจรรีบวิ่งครึ่งเดินไปหาและหยุดยืนค้อมกายถามอย่างนอบน้อมตรงเบื้องหน้า คุณเล็กมีอะไรจะใช้ผมเหรอครับ ไม่มีอะไรจะใช้หรอกนอกจากมีเรื่องจะถาม นายหนุ่มบอก นายจรชักจะเดาเรื่องได้รางๆวันนี้โป้งมาอยู่นานหรือยังฮันนี่จึงได้กลับไป คนเก่าแก่ของบ้านบุษราคำลอบยิ้มโดยไม่ให้คุณเล็กของเขาเห็นที่ทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาคาดคิดไว้ เธอมาได้สักครู่ใหญ่แล้วครับพอเห็นรถของคุณฮันนี่จอดอยู่เธอก็ถามผมว่ารถของคุณฮันนี่ใช่ไหม ผมบอกว่าใช่เธอเลยยังไม่ขึ้นไปบนตึกกลัวว่าไปพบคุณฮันนี่เข้าเดี๋ยวจะมีเรื่องกันอีกเธอรออยู่จนกว่าคุณฮันนี่จะกลับไปจึงได้ขึ้นไปพบคุณหญิงกับคุณใหญ่ครับ นายจรรายงานไปตามความเป็นจริง และถ้าฮันนี่กลับไปเย็นค่ำจะว่ายังไง เธอบอกผมว่าถ้าอีกครึ่งชั่วโมงคุณฮันนี่ยังไม่กลับเธอจะฝากผมไว้ให้ท่านแล้วก็ให้ช่วยเรียนท่านว่าเธอไม่กล้านำขึ้นไปให้เพราะคุณฮันนี่อยู่เธอไม่อยากมีเรื่องกับใครครับ เท่าที่นายจรถ่ายทอดคำพูดของปัญญาอย่างละเอียดก็เพราะอยากรู้ว่าแสนสวงจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไร ทีแรกคงคุยอยู่กับนายจร พอเห็นฮันนี่กับฉันเดินออกมาก็เลยวิ่งหลบ คาดคะเน ครับผม นี่ถ้าฮันนี่แสดงอะไรกับฉันคนนึกค่อนและนินทาละสิ นายจรเกือบจะเผลอหัวเราะออกมาดีแต่ยังไว้ทัน เห็นอะไรเหรอครับ ตีหน้าซื่อถามแต่ถูกนายหนุ่มมองอย่างรู้เท่าทันทั้งพูดอย่างกระดากกระดาก ฉันรู้นะว่านายจรเห็น อย่าทำเป็นไม่รู้ไปหน่อยเลย ผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่าคุณเล็กหมายถึงเรื่องอะไร นายจรยืนกรานตีหน้าซื่อตามเคย ก็ที่ฮันนี่ลาฉันเพราะเผลอนึกว่าอยู่เมืองนอกนายจรแน่ใจหรือว่าไม่เห็น กระแทกเสียงพูด อ๋อ เรื่องนั้นถึงเห็นผมก็ไม่ไปสนใจอะไรหรอกครับ ทำเป็นเพิ่งรู้ นายจรคิดว่า ยายคนโปรดของคุณแม่กับพี่ใหญ่เห็นหรือเปล่า คราวนี้ถามตรงๆเป็นการยืนยันให้นายจรมั่นใจว่าแสนสวงกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ทว่ามันเนื่องมาจากอะไรเล่าอยากรู้ให้มันชัดเจนลงไปเหลือเกิน คงไม่เห็นกระมังครับตอบแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่ใช่อะไรหรอกฉันรู้สึกว่ามันไม่เหมาะที่จะให้เด็กเห็นในเมื่อฉันจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็ก แสนสวงจัดแจงออกตัว เกรงนายจรจะสงสัยเขา ถึงจะเห็นคงจะไม่ตำหนิคุณเล็กหรอกครับในเมื่อคุณเล็กไม่ใช่ฝ่ายเริ่ม เผลอออกความเห็น นายจรคงเห็นแต่แรกสิ มันเป็นการบังเอิญครับเพราะคอยเปิดประตูให้คุณฮันนี่จึงมองไปพอดี ผู้เกิดก่อนอ้อมแอมแก้ตัวพลางนึกไปถึงปัญญาหากแสนสวงรู้ว่าเธอเห็นและพูดว่าอย่างไรบ้างจะรู้สึกอย่างไรหนอ เรื่องนี้ถ้าคุณแม่หรือพี่ใหญ่เห็นเข้าฉันคงโดนเล่นงานแย่นายจรอย่าเผลอไปพูดอะไรล่ะ จัดแจงสั่งเสียอย่างเกรงว่านายจรจะไปเผลอพูดขณะที่ขับรถให้คุณหญิงมารดาหรือพี่สาวของเขาแล้วพูดอะไรเกี่ยวโยงไปถึงมาลาตี เรื่องของเจ้านายผมไม่ยุ่งอยู่แล้วครับ บอกให้สบายใจเสียงอ่อนโยน จบบทที่38